ไปพร้อม
เออพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เอา
มึงจะว่าอีหยังปูปูติปีอยู่นี่คือบ่มีดมากิมละเถ่า ฮะ
เฮ้ เฮ้
ฮะ
เฮ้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 
เออยายเอาเอามีดมาไหมยายเอามีดมาไหมมึงดูเถ่านี่เฮ็ดหัวกิดหัว้ขาดเบิดเอาโลด
เฮ้ โอ
จะมาเมืองจะมาเมือง
บอกแล้วว่าหมูมันอยู่ที่
เฮ้ เท่าเท่าเจ้าอย่าเหยียบวางวางมันเด้อ
เอาเอาเอามีดมาเอามีดมาเอามีดมา
พี่
เถ่ากิ้มกิ้ม
คอยว่ามันสิมีไปเบิดนี่พี่เห็นบ่
กิ้ม
เอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
สันบ้านเมียงบ้านเมียง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออคุณนะ
เอากิ้มเอากิ้มเอากิ้มเอา
อย่าไปดึงมันมันสิขาด
กิ้มกิ้ม
ข่อยต่ำมันยังว่าอัน
หัวหลุดหัวร้อนไป
ยายนางตา
อู
บัดข่อยเห็นด้อกนี่ข่อยก็เลยนั่งลง
มึงดู
อือ
นี่แม่นี่แม่ดอกนี่แม่นี่
แม่นเบิดตัวนี้นี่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 
อือบุญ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 เท่าไหร่แท้เอา
อืมอืมอืม
ปาด
สามเท่า สามเท่าเก็บเห็ดเด้อพี่น้องคุณนะ
เอาเอาเอาปาด
ข่อยว่าข่อยเสียวจะคลิปอยู่เด่น
เอาแม่เอาแม่พี่น้องคนนะ
บ่ให้เราถ่ายให้ ถ่าย
เป็นยังคือเหยียบมันแบบนี้พี่น้องมองนี่
พี่น้องตาบ่เมินเบิ่ง
เท่ายศเอาเอานี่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  แม่นเบิดกิ้มเอา
พี่น้องตาบ่เมินเบิ่งอย่าฝ่าวเด้อมันหัวดำๆมันบ่เห็นเด้
เอา
อืม
นี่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 เท่า
นี่นี่เท่า
เอาเอาเก็บ
อย่าเอามีดมาบาดมือข่อยเด้อ
เอาดึงดึงเจ้าดึงเอาใส่ตาไม่เท่ายศ
เออ
นี่ดอกหนึ่งเอ้า
หันเจ้าไปถือไว้ เจ้าไปถือไว้มันเจ็บมือ
อืม เอาปาดทนมือคนหมดละใส่ยังได้
อย่ามาปาดมือ
เอา
หลาย
ข่อยเด้อ
เอา
นี่ดอกหนึ่งน่ะ
ปาดแล้วดึงแม่
เอาเนี่ย
นี่มี
เดี๋ยว
จังสันล่ะ โอ้ยพี่บ้าได้กบ
เอา
เอาพุ่น
คน
เอามาเดี๋ยวซุ่มนี่ดูเอาไปเฮ็ดไป เฮ็ดไป
เฮ็ดเบิดแล้ว
เอาดึงเอาดึงเอาโอ้ย
นั่น
พุ่นน่ะ
เอาที่ขาด
บ่ เอาดึงเฮ็ดปาดไว้แล้วของว่า
ยายนี่ พุ่น
บ่ต้องเอาไปดอกหากมันเอาไปดอกมันน่ะ
พี่เด พี่เดเอาไป
อย่าเฝ้า นี่อันนี้กับพันเฮ็ดนี่
รักษาเอาเด้อมือไผมือมัน
จิ้มให้
กิ้มแม่เท่ากิ้มแม่ อุ้ยเอาบุญ
เอา
หั่นแล้วตัดเห็นบ่นี่เอาลง
เขาก็มีเถอะ
เออตัดเอารถบ่ต้องเอาไปหาก
เอาลงในในในนี่
เอามา
มันดอกมันจังบ่ได้เปลี่ยนเฮา
เออเอาเจ็บ
อันเป็นเปลี่ยน
โอ้ย
นั่นหัวขาดไปแล้ว
ขาดมาแต่ใส่นอนี่
เชื่อคอมัน จัก
อุ้ยพี่บ้าได้กบโดดดาวดาวเออ
ขาดคนเตะไว้ก็ได้บ่เบิ่ง
พูดอะ
อ๋อ
โอ้ยยายนางบ่เคยพอน่ะ
เออ
เอา
เอา
นี่แม่นบ่นี่ แม่นบ่แม่นก็จิ้มโลดเด้อเอา
แม่นบ่เท่า
จัก
โอ้ยเนาะ
ปาดมือข่อยเด้อ
<laughs> คนบ่มีตาเนาะ
ใส่ละหาแม่นี่เดี๋ยวดอกนึงกับบ่เอาดิเท่านี้ก็ได้
เขายังว่าคนกำลัง
ป้า
พ่อเฮ็ดปวกแลนใส่เห็ดปวก
งามสร้างมาเหยียบตัวละเนาะ
เออตรงนี้
ข่อยพ่อเฮ็ดปวกข่อยแลนใส่เห็ดปวก
โอ้ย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  หาหา
อย่าเฝ้าเหยียบไปหลายเด้อหาสะเกิน ฟังทางนี้ มันสิมีแปลงสี่ล่ะ
เอา
คนหมูมันอยู่พุ่นมองจะเอาพุ่นมันกำลังเออมันมีอยู่เด้หันขอท่านเอาเขาขึ้นมาขี่
เอาละบ่ พ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เดี๋ยว